สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันหยุดนะคะ อันพี่น้องจ๋ามื้อนี้พามาเบิ่งบักหอยค่ะ อันนี้คือหอยเชอรี่นะคะ มันขึ้นมาวางไข่ นี่ลักษณะของการวางไข่เห็นไหมคะ ชัดเจนไหมคะ เห็นชัดไหมคะ นี่คือการวางไข่ของหอยเชอรี่นะคะ นี่เลี้ยงหอยเชอรี่ โอ่งแดงแตกไหมค่ะ โอ่งแดงที่มันแตกแล้วเราก็เอามาตัด นะคะ เอามาตัด แล้วก็เอามาเลี้ยงหอย เอามาเลี้ยงหอยนะคะ มันกำลังออกไข่เต็มเลยค่ะ เนี่ยกำลังออกไข่เต็มเลย มันก็จะออกเป็นรุ่น เป็นรุ่น เป็นรุ่นนะคะ นี่ เต็มเลย มันก็ออกเยอะอยู่นะคะ ออกเยอะอยู่ ออกเรื่อยๆนะคะ อันละเบิ้งใบผักบุ้งที่เอามาไว้ จากแมงเอียงมันกินค่ะดู เราก็ไม่รู้จะทำวิธีไหน ยาก็ฉีดไม่ได้นะ เพราะว่าที่บ้านไม่นิยมใช้ยา พวกปุ๋ยก็จะใช้ อะไรนะพวกมูลสัตว์มากกว่านะคะ เพราะไงเรายานฉีกระเดียนตาย นะคะ เบิง น้ำก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วไม่ได้เปลี่ยนน้ำสักที เบิ่งลูกหอยค่ะนี่มีหอยนี่ดูมันขึ้นมา มันขึ้นมาเต้มันมากินกล้วย เปลือกกล้วยนะคะกาบกล้วยนะคะ กล้วยนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ หมูก็กินนะคะ ไก่ก็กิน เป็นอาหารของสัตว์นะคะ ตั้งแต่ใบถึงเปลือกเลยถึงก้านเลยนะคะ มันก็เต็มดูค่ะ เต็มเลยค่ะ นะคะ นี่คือการเลี้ยงหอยนะคะ เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่าย การเลี้ยงหอยนี่มันง่ายนะคะ การเลี้ยงหอยนี่มันเลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ วันนี้ก็ เดิมทีจะพาไปดู อีกที่หนึ่งนะคะ ไปดูพวกผักพวกอะไรนะคะ ไปดูพวกผักพวกอะไรนะคะ แต่ก็ มันทำไมเละจัง ถนนทางเดิน อ้าวไก่น้อยเจ้าไก่น้อยเอ้ยเจ้าเข้าไปทำไมดู มันเข้าไปอยู่ในคอกงัวค่ะ นี่ก็เป็นคอกงัวนะคะก็เราก็จะกางมุ้งแบบนี้เลยนะคะ กางมุ้งแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยุ้งข้าว ก็ทำคอกงัวไว้ตรงนี้คอกงัวไว้คอกวัวไว้ตรงนี้นะคะ ขี้วัวเราก็จะ ขนออกมาไว้ตรงนี้ถ้ามันไหนมีแดดก็จะตากนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ก็ตัวนี้แหละนะคะที่ เราได้ เอาไป ใส่นาบ้างเอาไปใส่พืชผักสวนครัวบ้าง นะคะ บางทีเพื่อนๆเขาก็ มาขอไปใส่ผัก สวนครัวนะคะมันก็มีประโยชน์หลายอย่าง ดูสิเนี่ย มันก็เละมากๆมันก็เละมากๆ ตายโอ้ยโอ้ยเราก็กลัวมันเละ นี่ไงคะ ต้นมะเขือเห็นบ่ค่ะ ต้นมะเขือที่มัน นี่เป็นร่องระบายน้ำ มูลสัตว์นะคะเป็นระบาย ขี้วัวเมื่อกี้นะคะ ที่ไหลลงมานะคะ ผลจากขี้วัวก็คือต้นมะเขือต้นนี้อยู่กับทางน้ำมันก็จะงามมากเขียวสวยเลยนะคะ สวยเลยนะคะเพื่อนๆเบิ่งนี่แหละประโยชน์ ก็ดูอ้อยสิเนี่ย เขาก็ได้รับตรงนี้แหละนะคะ โอ้ยพาออกสวนหลังบ้านแล้ว ดูค่ะ สูงเสียดฟ้าเลยนู่น ต้นสูงต้นใหญ่มาก อันนี้คือปุ๋ยที่ได้จากมูลสัตว์นะคะให้ดูชัดๆนะคะ ต้นสูงมากเลยนะคะ อ้อย มันก็เละมากๆมันก็เป็นป่าหญ้าคุมหมดเลยค่ะเนี่ย สระผักบุ้งสระผักบุ้ง ปูหลายหลายนะจ๊ะ ก็เลยน้ำยังไม่เยอะ จนเข้าพรรษาแล้วตั้งนานแล้วนะคะก็ยังไม่มีฝนเพิ่งจะมาเริ่มตกนะคะ เพิ่งจะมาเริ่มตกแต่ไม่ได้ตกจริงจังอะไรก็เลยยังไม่มีน้ำนะคะ สระแค่นี้ยังไม่มีน้ำ ก็รอฝนรอฟ้า รอฝนรอฟ้านะคะจริงๆว่าจะเอาปลานิลมาลงตรงเนี้ยเอาไว้ เอาไว้รับประทานเอาไว้กินนะคะ ในครอบครัวของเรานะคะ มันก็เลยยังไม่ได้ลงแต่ว่าปูเยอะมาก ปูตัวเล็กๆเยอะมาก เพราะว่า ก่อนที่จะมา เคยซื้อปูมาปล่อยไว้นะคะแต่เราก็ไม่เห็นแม่ปูสักที เพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วเรานึกว่ามันตายหมดแล้ว นะคะ แต่สรุปแล้ว แม่ปูพ่อปูยังไม่ตายแสดงว่าเขาขุดรูอยู่ พอฝนตกลงมาปุ๊บปูขึ้นเต็มเลยนะคะปูออกลูกออกหลานเต็มเลยนะคะ เยอะมากๆ เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่เราปล่อยไว้แล้วเราไม่ได้ลงทุนนะคะเขาก็หากินเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เขาก็หากินเองส่วนโซนเนี้ยนะคะ โซนของปูเนี่ยนะคะ หากินเอง เขาก็ออกลูกออกหลาน เต็มเลยนะคะตรงนี้ แต่แม่ปูยังไม่เห็นเลยกับพ่อปูนะคะเห็นแต่ลูกปูเยอะมากนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นมะนาวต้นข่าตะไคร้ ต่างๆนะคะต้นมะละกอที่กำลังปลูกนะคะ ต้นมะเขือเห็นไหมคะ เต็มเลยนะคะ มันก็เต็มเลยบ้านเราปลูกอะไรก็ได้กิน ด้านโน้นก็จะเป็นกอไผ่ วันนี้จะพาไปดูหน่อไม้สักหน่อยว่ามีพอจะได้ทำหน่อไม้ดองไหม เอาไว้กินไหมด้านนี้ก็จะเป็น กล้วยไข่กำแพงนะคะ เป็นกล้วยไข่กำแพง ด้านนี้จะเป็นกล้วยไข่กำแพงนะคะ กล้วยไข่กำแพง เพื่อนให้มานะคะเพื่อนให้มาก็เอามาปลูกไว้นะคะ แล้วก็จะมีพวกมะยมชิดนะคะมีใบเตยมี โอ้ เยอะแยะ เยอะแยะเลยนะคะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นกระชังเลี้ยงปลา ก็ซื้อไว้ ทีละ20-30 กิโลนะคะ30 20 30 กิโลแล้วก็เอาอยากกินแล้วก็ตักขึ้นไปนะคะ อันนี้หมดแล้วนะคะ หมดแล้วจะได้ไปซื้ออีกนะคะซื้อมาไว้ กินภายในครอบครัว ทำปรุงอาหารทำกับข้าว อยากกินวันไหนก็ตักเอาวันละตัวสองตัว นะคะมันก็ไม่ต้องได้วิ่ง ไปร้านค้าบ่อยๆไม่ได้วิ่งไปร้านค้าบ่อยๆโอ้ เกิดจริงๆด้วยอันนี้เป็นมะละกอกำลังปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ นี่ไง เห็นไหมคะ หน่อไม้กำลังเกิดก็ได้กินหลายรอบแล้วนะคะได้กินหลายรอบแล้ว ได้กินหลายรอบแล้วรู้สึกว่าจะมีอยู่ รู้สึกจะออกอยู่ อันนี้คือขี้วัวนะคะเพื่อนๆ ขี้วัวที่พ่อใหญ่เอามาใส่ พ่อใหญ่เอามาใส่ต้นมะละกอต้นพืชต้นผัก ที่เราพูดถึงว่าส่วนมากเราใช้ขี้วัวใช้มูลสัตว์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นขี้วัวที่หมักไว้ เป็นขี้วัวที่หมักไว้นะคะ มันจะออกสีดำๆนะคะขี้วัวหมักก็จะเอามาใส่นี่คือต้นพริกนะคะ นี่ให้เห็นเลยนะคะว่าเราใช้จริงนะคะ ใช้จริงใช้มูลสัตว์นะคะ ใช้มูลสัตว์ ต้นเล็กๆพริกแต่เขาก็ยังออกลูกออกผลให้ได้รับประทานอยู่นะคะ ก็ ใหญ่มากต้นกล้วยนะคะขี้วัวทั้งนั้นนะคะ ตะไคร้ก็กอเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะ กำลังงาม โอ้แสดงว่าตัดไปแล้ว วันนั้นมามันเยอะกว่านี้ นี่ตัดไปแล้ว แสดงว่าตัดไปกินบ้างแล้ว เราไม่ได้เป็นคนทำกับข้าวเราก็เลยไม่ได้แต่เห็นอยู่ ว่าเขาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เวลาเราไปทำงานตอนเที่ยงเขาก็จะเอา พวกนี้แหละนะคะไปแกงกินกัน พวกเด็กๆที่เขาอยู่บ้าน เขาก็จะแกง ให้พ่อใหญ่กิน เขาก็จะกินกันตอนเที่ยงนะคะ ทำกินตอนเที่ยงร้อนๆคนอีสานเป็นแบบนี้แหละค่ะ อยากกินอะไรก็หามาแกงกินกัน กินตอนเที่ยงเที่ยงนะคะ เห็นไหมหน่อไม้เหลือหน่อยเดียวเหลือไม่เยอะ แสดงว่าเอาไปแกงแล้วไปแกงตอนที่เราไปทำงาน อันนี้ก็จะเป็นป่ากระชายนะคะป่ากระชาย นี่อลูนี้ปลูกด้วยตัวเองเลยนะคะป่านี้ อยากย่างก็ปลูกเอาทำน้ำยาขนมจีนก็วิ่งลงมาขุดนะคะ แกงหน่อไม้ก็วิ่งลงมาขุดนะคะไม่ต้องวิ่งเข้าเซเว่นนะคะ ไม่ต้องวิ่งเข้าร้านค้า เรากำลังเดินตามรอยพ่อหลวงนะคะ ดูตัวนี้สิเนี่ยดูเด็กๆเขามาขุดแล้วเขาไม่เอาเหน็บไว้ให้เรา ถ้าเป็นเราเราจะเอาเหน็บไว้ ดูซิวางทิ้งวางขว้างเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเอาไปปลูกได้ แล้วเอาเขาขึ้นมาเราก็ต้องเอาเหน็บไว้เหมือนเดิม ต้องอบรมใหม่แล้วเนี่ย อบรมเด็กๆใหม่แล้วเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าฟุ่มเฟือย ขุดขึ้นมาแล้วก็ต้องปลูกใหม่ตรงนี้เราก็ลืมบอกเด็กๆนะคะ ก็ต้องอบรมใหม่ อันนี้คือมะเขือนะคะนี่ก็ต้นเล็กปลูกไว้ใหม่ ปลูกไว้ใหม่อันนี้ก็จะรองพื้นด้วยขี้วัวนะคะ ใส่ปุ๋ยด้วยขี้วัว เบิ่งมะเขือกำลังงามมะเขือน้อยโอ้ไอไม่ใช่มะละกอน้อยมะเขือน้อยอยู่ตรงนี้ มะเขือน้อย ต้นเล็กๆเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้คือต้นมะเขือ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวนะคะ อันนี้เป็น ต้นมะละกอ ต้นเล็กๆอยู่นะคะต้นเล็กๆกำลังเจริญเติบโตกำลังงอกงาม ต้นน้อยนา ปนป่าอยู่ยังทำไม่ถึง พ่อใหญ่ทำความสะอาดยังไม่ถึง แล้วก็มาดูผลงานของพ่อใหญ่กัน ผลงานพ่อใหญ่ เราปลูกกิ้วปลูกกิน ปลูกไว้ให้ลูกหลานเรากิน บ่อึดดอกลูกหลานเราอยากยังกระแล่นเข้าสวน มะพร้าวอ่อนหล่นหลายต้นหล่นหลายลูกเมื่อวาน ได้ยินรายงาน กลับมาจากที่ทำงาน เด็กๆที่บ้านรายงานว่ากระแตมันมากิน มะพร้าวอ่อนบะสัน หล่นลงมาลูกเบ้อเร่อเลย อันนี้เป็นมะเขือต้นเก่านะมะเขือต้นเก่าถ้าเราดูแลมันก็ยังได้กินอยู่ แต่ก็ตายไปหลายต้นเพราะว่ามันแล้งนี่เริ่มเอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่ใหม่ ที่ดำๆดำๆเห็นเป็นจุดเป็นจุดคือพ่อใหญ่เอาขี้วัวหมักมาใส่นะคะ พูนต้นคางามคัก มันก็ ยังเป็นป่าอยู่ยังไม่นั่นเท่าไหร่ ค่ะ เบิ่ง น้อยนา น้อยนาต้นใหม่ก็ยังเพิ่งออกลูกออกผลปีนี้นะคะ ด้านนี้ก็ปลูกสักไว้ต้นหนึ่ง ปลูกสักไว้ต้นหนึ่ง จริงๆก็ปลูก 2-3 ต้นนะคะแต่ว่า มันตาย ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ดูแลมันนะคะ ก็เลยตาย ตรงนี้เคยปลูกทุเรียนแต่ว่า มันตายหมดนะคะเราดูแลไม่เป็น นี่จะได้กินไหมเนาะ มะขามเทศนะคะมะขามเทศ กำลังแตกยอดออกมานะคะ แล้วก็ต้น เนี่ย มีน้อยนงน้อยนา มะเขือ เบิ้งพี่น้องอยากกินบ่มะเขือเหลือง อันนี้แก่จัดนะคะแก่จัด แก่จัด เราไม่ต้องไปซื้อพันธุ์แต่เอาตัวนี้แหละนะคะมะเขือเจ้าพระยา เอาตัวนี้แหละไปตากแห้ง นี่ดูมันจะได้กินไหม ลำย่อย เหลือแต่ต้นแล้วไม่มีหอดใบ ไม่มีใบเลย ตายเบิด นี่พ่อใหญ่ตัดเอากล้วยต้นกล้วยต้นนี้ ไปให้หมู ไปให้วัวนะคะ อันนี้คืออันนี้ผู้ปกครองเด็กน้อยเพื่อนให้มาจ้ะเพื่อนบอกว่าเป็น มะนาว ไร้เม็ด มะนาวไร้เมล็ด เนี่ยนะคะ ก็ มันจะไม่มีเม็ดอันนี้เขาเอามาให้เราชิมแล้ว น้ำดีมาก ลูกใหญ่ แล้วก็ ไม่มีน้ำจริงๆ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทำมายังมีรกอยู่บ้าง นี่ก็จะเป็นป่าอ้อย ยังทำความสะอาดมาไม่ถึง กล้วยเบิ่งมันแรงหลาย กล้วยแรงนะคะดูอ๋อ หวีน้อยๆแล้วเบิ่งใส่ละ หวีน้อยๆเนี่ยเครือน้อยๆได้ไม่กี่หวีเองนะคะเนี่ย มันแรง แต่กำลังออกลูกเต็มเลยแต่มันรกมากค่ะเนี่ย พอเจอฝนก็งามขึ้นมาเลย งามขึ้นมาเลยนะคะ งามขึ้นมาเลย งามขึ้นมาเลย ต้นนี้เขาเอื้นว่าต้นไม่ใช่ขานะคะแต่เป็นเพื่อนบ้านอีสานคนอีสานเขาเอื้นว่า ต้นอีอือทือ เป็นพืชป่านะคะที่เราหานำมาปลูกไว้นะคะ อีอือทือนี่ก็ เป็นเอาทำเอาอ้อมเอาขัวเอาพัดเอาแกงอ้อมใส่พวก เนื้อพวกหมูพวก นกพวกอะไรอย่างนี้นะคะ พวกสัตว์ป่าต่างๆผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นพากิน กล้วยกำลังออกปลี อันนี้คือสวนหลังบ้านอรุณีนะคะพาเพื่อนมาดู เนี่ยอันนี้ก็ต้นใหญ่อยู่ปลีใหญ่อยู่น่าจะได้หลายหวีอยู่ เนี่ยนะคะ เมืองพี่น้องจ๋า อันนี้คือฝรั่ง วันนี้ จะมาห่อฝรั่งกันแล้วนะคะมันดกมาก มันดกมาก ถ้าไม่ห่อไม่ได้กินจริงๆมันเป็น พวกหนอนพวกแมลงมันลงนะคะ เนี่ยโอ้ยกำลังพอกำลังห่อเลยเนี่ย เดี๋ยวจะวิ่งไปตลาดสักแป๊บหนึ่ง ไปซื้อกระดาษมาห่อ นะคะออกเยอะหลายปีอยู่นะเนี่ยอีกอ่ะ กำลังออกปลีก็มีเป็นเครือแล้วก็มีถึงจะได้น้อยหวีก็ได้กินไม่อดไม่อยากเลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็งามคักนะ นี่ก็งามคักเลย ดู อันนี้คือมะละกอ งามคัก มะนาวที่บอกว่ามันดกมากๆตอนถ่ายให้ดูตอนนั้นน่ะที่พาเพื่อนมาชมสวนน่ะ นะคะ เนี่ยไม่รู้มันแก่หรือเปล่านะเนี่ยมันเกิดก่อนเขา มันก็จะเกิดอย่างนี้เลย ถ้าแก่ก็ต้องเอาออกเพราะว่ามันเป็นหนอนกวนเป็นหนอนนะคะ ฝรั่งก็จะเกิดหลายรุ่นนะคะหลายรุ่นดู เรากระโดกคักเด้ค่ะ เรากระโดกคักจนงากองเนี่ยเบื้องเนี้ย มันหนักเนาะมันก็ เนี่ยดู อ่อนลงไปเลย เกิดคักเกิดตั้งแต่ต้นตั้งแต่กกนะ ดูสิเนี่ย เกิดตั้งแต่เหงาเนาะ มันเกิดตั้งแต่ดินเลยนะ เกิดตั้งแต่อยู่กับดินเลยนะมันดกจังใดกระดอเนี่ย นี่แหละคือปุ๋ยที่เราได้จากมูลสัตว์ ถ้าเราใส่เรื่อยๆแล้วมันก็จะหมักอยู่ ทุกปีทุกปีทุกปีนะคะ หมักทุกปีทุกปีเดี๋ยวมันก็จะ มันก็จะงามดินก็จะงามพวกไส้เดือนก็เจริญเติบโตดีนะคะ แล้วนู่นต้นหมาก ต้นหมากต้นนี้ประวัติศาสตร์ อรุณีไปเอามาจากต้นมันมาจากบนเขา สูงเสียดฟ้าเมื่อก่อนยังได้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เคี้ยวบ้างอะไรบ้าง โหแต่ตอนนี้ไม้สองท่อนต่อขึ้นไปก็ไม่ถึงค่ะ แต่ก็ยังมีต้นเล็กๆแซมขึ้นมาอยู่นะคะพอได้ใช้ในงานกิจกรรมเช่น บุญกฐินผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้เอาไปห้อยนะคะ ก็พอได้เอาไปอยู่ บางครั้งนะคะ ไม่ได้ทุกครั้ง ถ้าจังหวะได้ถึงได้ นี่ก็เป็นยุ้งข้าว ยุ้งข้าวอรุณีกะไม่ทำใหญ่ทำเป็นสองห้อง แล้วก็ใช้สังกะสี เอาใส่สังกะสีแอมไหมคะ ใช้สังกะสีแอมเอา พอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะไม่ไปต่อแล้วอรุณีก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ